ได้รางวัลเยอะแยะกันมากมายไปหมดนะฮะสำหรับคนที่ติดตามซีรีส์ของทางฝั่งนู้นเนี่ยนะครับแต่เขาพูดกันว่าที่น่าผิดหวังอันนึงนะครับที่หลายๆคนหวังและผิดหวังก็คงจะเป็น The White Lotus นะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นซีซั่นที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกแต่เป็นซีรีส์ที่กลับบ้านมือเปล่าในปีนี้คือไม่ได้รางวัลนะครับเช่นเดียวกันกับ
อ๋อใช่ๆๆค่ะ อืม ค่ะๆ
The Last of Us อันนี้อ่ะไม่ได้ดูนะฮะ
ไม่ได้ดูเลย
ที่ บนเวทีก็คือไม่ต่างจากซีซั่นแรกเลยคือก็กลับบ้านมือเปล่ากันเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ได้รางวัลกันไปเยอะมากเลยคือAdolescence
ค่ะ
นะครับ Adolescence จริงๆมันแปลว่าวัยรุ่นพี่อ้อย
ค่ะ
มันเป็นซีรีส์อันยังไม่ได้ดูเลยนะฮะแต่มีแต่คนบอกว่าต้องดู
ยังไม่ได้ดูเลย อ๋อ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนที่วัยเด็กกลายเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นเด็กที่เหมือนเป็นเด็กที่มีปัญหาพี่อ้อย
ค่ะ อืม
ความรุนแรง
อืม
เกิดขึ้นในอารมณ์มีการติดจอติดเกมแล้วก็มีเนี่ยเป็นเรื่องแบบนี้แต่ว่ามันรุนแรงมากอย่างน่ากลัวแล้วก็เด็กคนที่แสดงเนี่ยแสดงได้น่าทึ่งมากๆจนในที่สุดเขาได้รางวัลและเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยได้รับรางวัลด้วยครับผม
อยู่ใน Gen นี้พอดี ค่ะๆ ได้รางวัลด้วย รู้สึกอายุประมาณ15แล้วเมื่อวานพี่อ้อยดูภาพอยู่เขาเป็นคนหน้าตาน่ารักมากน้องอั๋น
ใช่ใช่มากมาก
คอลลาเจนทุกเม็ดจะต้องขึ้นมาปรากฏบนหน้าจออะเขาน่ารักมาก
ซึ่งเราจะไปยิงอีกกี่เครื่องก็ไม่ได้คอลลาเจนนั้น
ไม่มีวัน และที่สำคัญคือการแสดงของเขามากกว่าด้วยค่ะที่ทำให้เขาได้รางวัลนี้แล้วก็ได้รางวัลทั้งหมดถึง9รางวัลสำหรับ Emmy Award คือจริงๆแล้วเราอาจ
โอเวนคูเปอร์มั้งใช่ไหมใช่โอเค
จะไม่ได้เข้าไปดูใช่ค่ะเราไม่ได้เข้าไปดูเราไม่ค่อยได้มีโอกาสดูอะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่าถ้าเกิดบังเอิญว่ามันจะมีอันไหนก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในสตรีมมิ่งก็ลองดูค่ะแล้วเพราะได้รางวัล
Adolescence ดูได้อยู่แล้วนะฮะ Adolescence มีแล้วนะฮะ
ใช่ไหมโอ๊ยตายเดี๋ยวต้องเข้าไป search ซะหน่อยดีกว่า
ในลอง search ที่พี่อ่านคิดว่าน่าจะ Netflix นะฮะ
อยู่ไหมอยู่ไหมอะ Netflix ป่ะ
ใช่ไหม Netflix นะ
โอเค
<coughs> ของปีนี้นะของปีนี้นี่มันถึงได้รางวัลปีนี้ไงฮะ
ได้
Adolescence
โอเค
อือหือ
อ่ะเผื่อใครอยากดู
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าดูตามไฮไลท์ที่ตัดออกมาเฮ้ยก็ดูนะดูนะ
คือที่อย่างของอันที่มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากส่วนใหญ่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่มาพูดกันเองว่าดูหรือยังนึกออกปะ
มันเป็นการดูเพราะว่าลูกวัยรุ่นเป็นปัญหาของทุกคนวันนี้
แต่ว่ามัน extreme นะมันไม่ได้เป็นปัญหาแบบเบาๆมันเป็นปัญหาแบบไปสุดน่ะนึกออกปะมันยกระดับความรุนแรงแต่ว่ามันก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่มันสามารถไปได้ของความรุนแรงของฮอร์โมนน่ะ
ใช่ๆ ค่ะ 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 อาๆ
แล้วเราผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่คงต้องเจอบ้างได้แบบอุ้ยรางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะซีรีส์ยอดเยี่ยมก็คือ
ค่ะ
Adolescence นะครับสมทบชายนำชายใช่ใช่ก
ค่ะ เห็นไหม นำชาย็น่าจะเป็นคุณพ่อมั้งใช่ไหมที่เล่นเป็นคุณพ่อเปล่าหรือว่า
ไม่อัน
ตัวน้อง
ไม่แน่ใจเลยยังไม่ได้ดูเลยแต่น้องก็นี่เห็นไหมคอลลาเจนคุณภาพเห็นไหมจ๊ะ
น่ารักมากอะคือแบบโอ้โฮคือตอนอยู่บนเวทีเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเลยอะ
ใช่เขาเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งเลย
เด็กวัยรุ่นที่แบบคนหนึ่งเลยอะ
อ่า
ค่ะ
เขาแหมอายุ15พี่อ้อย
ใช่ๆ
Green Morning Show.